ใช้ตารางต่อไปนี้ตอบคำถามข้อ 13 ถึงข้อ 14 <coughs> ขออภัย น้ำหนักและส่วนสูงของเด็ก อายุ 7 ถึง 12 ปี ดูนะครับเด็กชาย เด็กหญิงนะครับ เขาถามหมายเลข 1 และหมายเลข 2 ควรใช้หน่วยในข้อใด หมายเลข 1 หมาย 1 คือน้ำหนัก หมายเลข 2 คือส่วนสูง น้ำหนักจะต้องใช้เป็นกิโลกรัม ส่วนสูงเป็นเซนติเมตรนะครับ ใช้ที่ 4 ข้อ 14 เด็กชายอายุ 9 ปีและเด็กหญิงอายุ 11 ปีจะมีความสูงต่างกันกี่หน่วย 9 เด็กชายอายุ 9 ปี มาดูครับเด็กชาย คนนี้ อายุ 9 ปี มีส่วนสูง 133 เด็กหญิง อายุ 11 ปีดูนี้อายุ 11 ปีเด็กหญิง อายุ 11 ปี ส่วนสูงเท่าไหร่ส่วนสูงก็ 143 เด็กหญิงอายุ 11 ปี ส่วนสูงมี 143 เด็กชายอายุ 9 ปีมีส่วนสูง 133 ต่างกัน ก็ 10 เซนติเมตร ต่างกันกี่หน่วยต่างกัน 10 นะครับต่างกัน10 เซนติเมตรนะครับดูให้มันเป็น เด็กชายอายุ 9 ปีดูอายุดูช่องอายุแล้วก็มาดูเด็กชายส่วนสูง 133 เด็กหญิงอายุ 11 ปี ส่วนสูง ตรงนี้อันนี้ช่องของเด็กหญิง ช่องของเด็กชายอายุนะครับดูแบบนี้